ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล
มาส่งกำลังใจให้กับพี่เปรม อาสาสมัครชมรมดนตรีเพื่อชุมชน วันนี้พี่เปรมจะคว้าทุนไปซื้อชุดเครื่องเสียงได้อย่างที่หวังหรือไม่ มาเอาใจช่วยเขากันครับ
สวัสดีพี่เปรมครับเชิญครับเชิญตรงนี้เลยครับ อู้น่ารักมากน่ารักมาก โอ้ตอนตอนแรกก่อนสร้างชมรมนี้ขึ้นมา พี่ทำอะไรมาก่อนฮะ
ที่จริงผมอยู่ในโครงการทวิภาคีหมายถึงว่าดูแลเด็กๆเยาวชนให้ฝึกอาชีพครับ
อ๋อ
เอ่อแล้วก็เราเห็นปัญหาของเด็กๆว่าเออเขาเขาน่าจะได้ซึมซับเรื่องของกีฬาดนตรีศิลปะให้มากขึ้น
อ๋อทำงานสายนั้นมาก่อน อ่า
อนาคตเขาจะได้อยู่กับดนตรีซึมซับบ้าง
อ๋ออ๋อพี่พี่ก็นั่งเห็นชุมชนแล้วก็เห็นเห็นว่าสิ่งนี้มันควรจะเกิดขึ้นในชุมชน
ครับ เห็นครับเราเห็นปัญหาเรื่องอบายมุขเห็นเห็นเรื่องปัญหาเรื่องเด็กติดเกมสมัยนั้นนะครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
ก็เลยเห็นว่าเอ๊ะ ดนตรีน่าจะเป็นแหล่งที่ซึมซับให้เด็กได้หยุดอยู่กับกับได้ดนตรีบ้าง
อ่าได้หยุดอยู่กับอะไรที่มันเป็นเป็นตัวเป็นตนอะไรอยู่กับตัวเอง
ครับ ใช่ครับ ครับพี่แฟรงค์
เออมีสมาธิกับเสียงเพลงอ๋อ
ครับก็เลยเปิดสอนฟรีเลยแรกๆครับ
อ๋อเปิดสอนมันฟรีเลย
เปิดสอนฟรีเลยครับ <laughs> มีเด็กมาผู้ปกครองก็
เขาเขาเด็กมีเด็กมาไหมมี ทำยังไง ทำยังไงให้เชื่อมโยงตัวเองกับชุมชนกับเด็กๆในชุมชนได้
ครับผมอยู่ใน ลานตลาดอยู่แล้วก็เลยอยู่ใกล้ๆกันอยู่แล้วก็เลยง่ายที่จะติดป้ายก็เด็กก็มาสมัครกัน
อ่า ติดป้ายเอากีตาร์ไป
ส่วนใหญ่สมัยนั้นก็ผู้ปกครองครับส่วนใหญ่ก็อยากจะให้ลูกได้เรียน
อ่าอ่า
ลูกชอบอะไรไม่รู้แต่ว่าอยากให้ลูกเรียนดนตรี
อ๋ออ๋อ
ดีกว่าไปเล่นอย่างอื่น
อ๋อดีกว่าไปดึงมาจากร้านเกมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมใช่ไหมเด็กเขาพอได้ดนตรีไปมัน
ครับผม <laughs> ใช่ครับ ใช่ครับ
มันดึงเขาออกมาจาก
ใช่ครับแล้วก็ผมพี่แพงครับผมก็จัดกิจกรรมโชว์แบบให้ให้เด็กได้มาประกวดเอารางวัลเล็กๆน้อยๆได้ประกวด
รางวัลเป็นอะไรบ้าง
แล้วผู้ปกครองเขามานั่งดูเนี่ยเราก็ชื่นใจครับเขาก็ภูมิใจลูกลูกเขาเล่นดนตรีได้
เออ เออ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 กลายเป็นกิจกรรมของชุมชนไปเลย
ครับ ครับ กิจกรรมของชุมชน
เออเออเด็กๆที่พัฒนาตัวเองก็มีคนที่เขาแบบไปเป็นนักดนตรีจริงจังมีไหม
มีครับ ไปเล่นเป็นอาชีพก็มีบางคนก็ไปเป็น backup วงดังๆก็ก็มี
เออ
ชื่นใจครับภูมิใจ
เออบางทีเราดูนั่งดูคอนเสิร์ตแล้วเห็นลูกศิษย์เราที่เคยอยู่ในชุมชน
เอ่อ อ่า ครับใช่ครับ
ขึ้นมาอยู่เวทีเราชื่นใจ
ชื่นใจโดยเฉพาะผู้ปกครองครับอาจารย์ครับเฉพาะผู้ปกครองเนี่ยเขาดีใจมากลูกเปลี่ยนไปจากคนที่เคยมีปัญหาแล้วก็มาเล่นดนตรี
อ๋อ อ๋อมันแก้ปัญหาของชุมชน
สังคมได้เลยครับปัญหาสังคมระดับภาพรวมผมมองเห็นเลยว่าใช้ได้เลย
อ๋อ เออเออเออคุณพ่อคุณแม่มีความสุขเราได้เราได้ชื่นชมกัน
ครับ ชื่นชมครับ
เออตอนนี้ปัญหาของที่ชมรมคือ power mix
Power Mix ตัวหนึ่งนี่เวลามีงานชมรมเวลาประกวดดนตรีเด็กๆก็ใช้ง่ายๆแบบนี้ครับหรือว่าเวลาผู้สูงอายุเขามีกิจกรรมในชุมชนเขาเราก็ยกไปเล่นกัน
อ่า อ่า อ่า
เสียแล้วครับ
เสียแล้ว
ผมต้องมีมิกนี้สักตัวหนึ่งอย่างน้อยๆอ่ะ
มันเสียมันเสียอาการมันคือไหนเสียงไม่ออกหรือว่าพอเข็น
เสียงเสียงมันไม่ออกครับพี่แป้งตอนนี้เสียงไม่ออกเสียงไม่ออกแล้ว
พอ ไม่ออกแล้วเหรอ
ผมพยายามฝืนพยายามพ่นโน้นพ่นนี้ที่เขาแนะนำนะไม่ออก
เอา มิกเซอร์ใช้เงินทุนเท่าไหร่ครับพี่
ผมว่าสักสองสามหมื่นก็น่าจะพอครับพี่แฟรงค์เอออยู่ได้
ตอนนี้เนี่ยคนในชุมชนที่ดูดวลเพลงชิงทุนอยู่ในเลิกลากกันแล้วนะ <laughs> เฮ้ยครูเปรมครูเปรมออกดวลเพลงเลยบอกอะไรกับชาวชุมชนของเราหน่อยฮะ
เอ่อ ก็ขอให้มีความมั่นใจว่าดนตรีเนี่ยมันสามารถที่จะช่วยเยาวชนลูกหลานได้ และก็สามารถที่จะช่วยพี่ๆน้องๆได้ทุกคนครับที่รักดนตรีอย่างน้อยบั้นปลายชีวิตให้มีความสุขครับพี่แฟรงค์ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เป็นไงเรื่องราวของพี่เปรม
ก็สวัสดีนะคะขออนุญาตเรียกครูเปรมนะคะ
ครับสวัสดีครับ
อืม
วันนี้เป็นกำลังใจให้เต็มที่มากๆ เพราะว่า ครูเปรมให้ทุกคนมาเยอะมากแล้วหนูเชื่อว่าอย่างนั้นมีเท่านี้ก็ให้เท่านี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้โอ้ทุกอย่างใหม่หมดเลย ทุกอย่างทันสมัยหมดเลย แต่ก็ยังยังใช้ของที่มีอยู่ แล้วก็ขอบคุณไปถึงคนที่ช่วยกันบริจาค ไม่ว่าจะเป็น เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องดนตรีที่อาจจะไม่มีประโยชน์กับบางคนแล้ว อาจจะไม่ได้ใช้แล้วแต่ว่าเอามาอยู่จุดนี้ให้น้องๆ ให้คนรุ่นใหม่ที่ หรือว่าคนที่เขาสนใจในเรื่องดนตรีได้ได้มาฝึกได้มาเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันเกิดประโยชน์มากกว่า ก็ฝากขอบคุณไปถึงผู้ใจบุญผู้ใจดีทุกคนด้วย แล้ววันนี้ก็มอบกำลังใจดวงโตๆให้ครูเปรมนะคะ รอฟังเสียงนะคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอหนึ่งเพลงฮะเพื่อ power mix ของเรา <laughs> นั่นก็คือเพลง
พี่เฟ้งครับผมเป็นคนใต้แต่ว่าชอบเพลงพี่มนต์แคน
อ่า
โดยเฉพาะเพลงที่อาจารย์แต่งโดนใจทุกเพลงเลย
อ่าฮะ
วันนี้อยากร้องให้เขารักเธอเหมือนเธอรักเขาครับ
จากพี่เปรมครับ
ยังคงมีเงาเจ้าในใจอาย จบนานเท่าใดใจยังไม่ จาง คอยข่าวความเคลื่อนไหว มอบใจเคียงข้างถึงจะสิ้นทางคืนดีรักเก่า โอนความเป็นเราให้เขาแทนที่ ส่งคำโชคดีที่เธอเลือกเขา ที่อายยอมพ่ายแพ้ เพราะแค่ใจเจ้า ที่เอียงข้างเขามากมากเสมอ ขอให้เขา รักเธอเหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา ครองเธอ ภาวนาให้เขาดูแลดังคู่แท้ที่หากันเจอเจ็บกองอายจะมีเกียรติเสมอหากทางเดินของเธองดงาม เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอาย หากมีทุกข์ใจเมื่อใดก็ตาม ถูกรังแกหรือแค่เหงา หรือเขามองข้ามบอกอายทุกยาม จะมา หา เธอ ขอให้เขารักเธอ เหมือนดังที่เธอรักเขา ให้คุ้มที่อายยอมเศร้า หลีกทางให้เขา คล้องเธอ ภาวนาให้เขาดูแลดังคู่แท้ที่หากันเจอเจ็บกองอายจะมีเกียรติเสมอ หากทางเดินของเธองดงาม เพียงเธอยังจำถ้อยคำของอาย หากมีทุกข์ใจเมื่อใดก็ตาม ถูกรังแกหรือแค่เหงา หรือเขามองข้ามบอกอายทุกยาม จะมา ดูแล ขอบคุณครับ
ชอบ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 โตแล้วคุยกันมีเหตุผล
ค่ะ
<laughs> เป็นไงครับผม
เออมีความสุขที่ได้ฟังครูเปรมร้องเพลงนะคะ แล้วหนูก็เชื่อว่าลูกศิษย์
อืม
ทั้งเด็กทั้งน้องๆ ทั้งรุ่นใหญ่
ยิ้มแฉ่ง
<laughs> ใช่ น่าจะภูมิใจในตัวครูเปรมมาก แล้วก็อาจจะมีบางคนที่แบบเอ้ยนึกว่าครูสอนดนตรีอย่างเดียว
เออ
อาจจะไม่เคยฟังคุณครูร้องเพลง ถ้าวันนี้ได้มาฟังครูเปรมร้องเพลงหนูว่าทุกคนจะมีความสุขอย่างที่ครูเปรมได้พูดว่า ให้คนอื่นคนอื่นมีความสุขเราก็จะมีความสุขด้วยซึ่งวันนี้หนูเชื่อว่าทุกคนมีความสุขค่ะขอบคุณที่ร้องให้ฟังนะคะ
ขอบคุณครับเป็นไงพี่ไดครับ เอ๊มี power mix เหลืออยู่บ้างไหมนะ
มีความหวังตอนนี้
มีความหวังมีความหวัง เออผมชื่นชอบสิ่งที่พี่เปรมทำนะครับ สิ่งที่พี่เปรมทำให้กับเด็กๆเป็นบันไดให้กับเด็กๆได้เดินต่อไปโดยเฉพาะยิ่งการสอน เอ่อผู้สูงอายุให้ได้ร้องเพลงเนี่ยผมว่า ได้บุญด้วยนะ อยากให้ พี่เปรมทำต่อไปนะครับส่วนเรื่องการร้องเพลงพี่เปรมสมแล้วที่เป็นครูจริงๆร้องดีมากเลยนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เสียงมันอาจจะยังไม่ได้วอร์มมันอาจจะมีสั่นๆบ้างเสียงสั่งสั่งมาไม่ตามใจบ้างก็มันมีบางคำที่อาจจะผมถ้าเป็นผมอยากให้ปิดคำเร็วกว่านี้หน่อยบางทีมันยาวไปนิดอะไรนะครับแต่แบบ สิ่งที่พี่ทำดีแล้วครับเดี๋ยวรอการตัดสินครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ คุณกี้ค่ะเชิญครับ
เจอครูเปรมวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นผู้ชายที่ทำให้เป๊กเปลืองโบท็อกมาก
ทำไมครับ
ยิ้มเยอะมีความสุขค่ะ
เออ
อุ่นหัวใจเพราะว่าครูเปรมเนี่ยเป็นขวัญใจแบบชุมชนเนาะเป็นบุคคลที่มีหัวใจสาธารณะ
อืม
happy อะใครได้อยู่แบบว่าชุมชนที่มีครูเปรมอยู่ด้วยอะคือรู้สึกว่าชุมชนมันจะมีความอุ่นขึ้น warm ขึ้นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนแก่ที่เหงา หรือว่าเด็กวัยรุ่นที่กำลังหลงทางแล้วก็ตรงนี้มาช่วยเยียวยาแล้วก็รักษาดีมากอยากมีครูเปรมสักหมื่นคนร้อยคนแล้วแบ่งไปตามชุมชนเนาะ นะคะ หล่อจังเลยอ่ะ
เออ
เนาะหล่อจากข้างในด้วยข้างนอกก็หล่อด้วยแล้วพูดจาก็คือแบบว่าฟังแล้วก็สบายสมกับที่การเป็นครูจริงๆวันนี้การร้องเพลงเป๊กก็ชอบนะคะร้องมาจากความสุขจริงๆอะค่ะมิกตัวเท่าไหร่นะคะครูเปรม
อืม สองสองสามหมื่น
แต่ถ้าอย่างเป็นแบบใช้แล้วอย่างบ้านศิลปินบางคนอย่างเงี้ยพอจะได้ไหมคะ
ขอบคุณล่วงหน้าครับด้วยความยินดี
ไม่ใช่บ้านเป๊กไม่มีเครื่องดนตรีค่ะเป๊กเป็นนักร้องค่ะแต่ว่ามีบางคนที่เป็นนักดนตรีอะค่ะ
ใช่ใช่ครับมีอยู่ขา
แบ่งรับแบ่งสู้
ขอให้เป็นความสุขของชุมชนตลอดไปนะคะครูเปรม
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับครับ
เฮ้ย อันนั้นเขานักดนตรีตรงนี้เขามีห้องอัดไหมเฮ้ย
อุ้ยเอ้ย
เออ
แล้วก็มีมิกเก่าๆแบบไม่ต้อง channel เยอะสักร้อย channel อะเนาะแบบ ไม่ใหญ่มาก
เออประธานโทษครับ engineer เป็นปลาหมึกเลยครับผม เชิญคุณสลาครับ
เห็นภาพในวิดีโอที่ชอบมากก็คือภาพที่ครูอยู่กับ ผู้อาวุโส ซึ่งซึ่ง ภาพแบบนี้ครูเคยเห็นในหนังฝรั่งและรู้สึกประทับใจแต่นี่คือประเทศไทย ซึ่งเกิดจาก การทุ่มเทหรือว่าความสุขของครูเปรมและแผ่ขยายความสุขไปหาคนอื่น มันงดงามมาก อยากให้อยากให้มีแบบนี้หลายๆคนจริงๆนะฮะ
ค่ะ
ทำดีมากครับครู มันเป็นประโยชน์อย่างอย่างที่ทุกคนเห็นเลยส่วนการร้องเพลงที่ชอบมากก็คือ สมกับเป็นครู สัดส่วนดีมากนะสัดส่วนดีมากนะครับแต่ว่าวันนี้ภาพรวมเป็นยังไง อยากสรุปให้ฟังโดยความเห็นของครูว่า ข้อดีก็คือร้องเป็น ร้องเก่งมากนะครับ ส่วนจุดอ่อนคือต้นทุนเริ่ม เริ่มไม่สมบูรณ์ น่าจะมาจากการไม่ค่อยได้ร้องเต็มที่ ซึ่งวันนี้มันเหมือนว่าเสียงไม่มาตามนัดอย่างอื่นดีครับเราเปรียบเทียบครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ถึงคิวของแชมป์สิบสองสมัยหนิงหญิงสาวหัวใจแกร่งเธอจะผ่านด่านคู่ท้าดวลรุ่นใหญ่อย่างพี่เปรมเพื่อรักษาตำแหน่งแชมป์ไว้ได้อีกหรือไม่
เออเป็นไงเรื่องราวของครูเปรมวันนี้ได้ฟังแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ค่ะ น่ารักมากค่ะชอบมากเลยจริงๆก็อยากให้ครูเปรมไปไปอยู่แถวบ้านเหมือนกันนะคะ <laughs> หนูจะเป็นลูกศิษย์คนแรกเลย
อืม <laughs> เออเออเออนี่เขากองกำลังเยอะนะ
<laughs> ค่ะ
เราเรามีกองกำลังของเราไหมเด็กๆที่แบบมีวี่มีแววแล้วเอามาฝึก
ของหนู ค่ะของหนูก็ยังมีกองมีมีกองกำลังอยู่
เออ
นิดหน่อยค่ะ
อ่าฮะ
ตอนนี้กำลังเริ่มผลิตอยู่ค่ะ
อ่าฮะกี่คนคะ
<laughs> ประมาณสามคน
อ่าฮะอ่าเป็นไงชื่นใจไหมได้ได้สอนเด็กๆร้องเพลงให้เขาได้ทำในสิ่งที่เขารัก
ชื่นใจค่ะเวลาเด็กๆขึ้นเวทีประกวดแล้วเขาถามว่าวันนี้มากับใครอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
มากับครูหนิงค่ะโอ้หนูก็ดีใจชื่นใจดีใจค่ะ
ครูรู้ไหมการมาแข่งขันของครูมันจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆอย่างน้อยก็ลูกศิษย์แล้วมันจะสร้างสิ่งที่งดงามในใจเขา ทำหน้าที่ให้ดีให้เต็มที่นะคะ
ค่ะ
เอาละฮะหนึ่งบทเพลงครับหนึ่งบทเพลงเพื่อไปต่อนั่นก็คือเพลง
สยามเมืองยิ้มค่ะ
โอ้โหเชิญฟังครับ
จงภูมิใจเธอที่เกิดเป็นไทย มิเป็นทาสใคร และมีน้ำใจล้น ปริม ทั่วโลกกล่าวขานขนานนามให้ว่าสยามเมืองยิ้ม เราควรกระยิมถึงความดีงาม คนเย็นใจซื่อได้ชื่อว่าไทย ร้อนมาจากไหน ชาติไทยไม่เคยห่วงห้าม ข้ามเขตข้ามของที่น้ำคุณมาพึ่งใบบุญเมืองสยามเรายิ้มรับตามที่ท่าน ต้องการ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อเขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา ถ้าดองเจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ เรื่องชื่อลือนามสยามมีแต่น้ำใจ ขอเตือนท่านผู้อาศัยอย่าทำอะไรให้ไทยร้าวรานคนไทยใจซื่อ เขาถือแต่โบราณกาลแค่เพียงข้าวสุกหนึ่งจานใครลืมของท่าน นั่นเนรคุณ คนไทยรักชาติและศาสนา ถ้าดองเจ้าฟ้าผู้ทรงเปี่ยมเนื้อนาบุญ ถ้าท่านเคารพสิทธิ์ของไทยท่านอยู่ต่อได้อีกนานคุณสยามใจบุญ ยังยิ้ม เสมอ
พี่หนิงครับผม เป็นไงคะน้องไม้ขวัญ
ยิ้มเสมอเลยค่ะ <laughs> เป็นคนที่ยิ้มสวยมากนะคะ
เออ
ไม่มีที่ติอะไรไม่รู้อ่ะหนูว่าไม่มีอะไรติเลยหนูฟังแบบหนูคิดในใจว่า รายการใช้ auto-tune ปะคะ
<laughs>
ใช้ไมค์ตัวเดียวกับหนูไหม คือมันกริบมากแล้วมันเนียนแล้วมันเพราะมากๆเลยเป็นอีกกล้าพูดว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ร้องเพลงแล้วหนูรู้สึกว่า เขาร้องหรือเขาซิง พูดอย่างนั้นเลยว่าว่าอย่างนั้นเลยก็ได้ ซึ่งมีความสุขมากๆ ฟังไปด้วย ยิ้มไปด้วย แล้วหนูก็เชื่อว่าทุกคนยิ้มตามกับครูหนิงในเพลงนี้ แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งตรงนี้แล้วก็ความฝันของครูหนิง แล้วก็ครอบครัวที่มีมาด้วยนะคะ สู้ๆนะคะ
ขอบคุณครับพี่ไทยครับเป็นไงครับผม
คุณหนิงจะมีปัญหาวลีแรกตลอด แต่หลังๆมาโอเค นะครับ เพลงนี้ ขึ้นต้นเกือบทุกเพลงเลยครูหนิงจะ เอ่อจันจะเป๋ ส่วนมันจะหลุดสังเกตตัวเองนะครับลองกลับไปฟังทำกันบ้านเพิ่มอีกนิดนึงที่พี่ไทยบอกขนาดนี้เพราะว่าครูหนิงพัฒนาไปถึงได้แน่ๆนะครับเอาใจช่วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่เป๊กกี้ครับ
เสียงเพราะไม่เถียงค่ะแต่วันนี้ความรู้สึกที่นั่งฟังอยู่นะคะกับสยามเมืองยิ้มเนี่ยมันเป็นเพลงที่เราฟังแล้วเราจะต้องฮึกเหิมอยากออกไปสู้รบกับใครสักคนหนึ่ง แต่เรารู้สึกว่ามันยังฉ่ำไม่พอคุณหนิงมันยังแบบเฮ้ยจะไปละเฮ้ยกลับมานั่งคิดดีกว่าไปดีเปล่าเนี่ยเฮ้ยกำลังจะไปละเฮ้ยกลับมานั่งคิดไปดีหรือเปล่ามันจะมีความสองจังหวะอยู่ตรงนี้ค่ะมันยังไม่แบบ มันยังไม่แบบฮู้เอาละพร้อมอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเสียงเพราะไม่เถียงอยู่แล้วคุณหนิงเสียงเพราะอยู่แล้วค่ะฝากด้วยนะคะ
ขอบคุณครับ เชิญคุณสลาครับ
ชื่นชมกับการเลือก แล้วก็การร้องโดยรวมน่าพอใจนะลูก แต่นิงก็อย่างที่ทุกคนเห็นมาหลายต่อหลายเพลงก็คือเป็นเหมือนม้าตีนปลาย ถ้าวิ่งร้อยเมตรคือออกสตาร์ทไม่ดีสักที <laughs> แต่ก็เข้าเส้นชัย คือวิ่งในระหว่างทางวิ่งได้ดีแต่ตอนออกสตาร์ทเหมือนเป๋ตลอดแกว่งตลอดเพลงนี้ก็เช่นเดียวกันลูก อย่างคำว่าจงภูมิใจเถิดเนี่ย คำว่าภูมิมันกินพื้นที่ไปหน่อย หนูมาค้างที่คำว่าภูมินานใจเถิดมันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยสวยวันนี้ภาพรวมการร้องยิ่งร้องยิ่งดีเสียงก็ยิ่งรู้ว่าเพราะการเก็บรายละเอียดยิ่งหมดจดเลย แต่ว่าสิ่งที่เราอยากได้อีกก็คือการจับจิตการเล่าอารมณ์ซึ่งซึ่งมันมักจะเกิดปัญหากับคนร้องเก่งครูหนิงก็อยู่ในข่ายคนร้องเก่งแต่เวลาเขียน หรือว่าการร้องมันเหมือนคัดไทยอยู่ วิธีแก้คือร้องจากใจก็ส่วนหนึ่งคำสั้นยาวก็ก็มีส่วนปรับปรุงต่อไปนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณเปรมครับ อันนี้อันนี้ก็เรียนไปด้วยใช่ไหมเนี่ย <laughs> เรียนไปด้วยเอาละฮะวันนี้แชมป์จะออกใครขอเชิญกรรมการตัดสินใจครับ เป็นแมตช์หนึ่งที่สวยงามเพราะโลกนี้คือการเรียนรู้เพราะโลกนี้คือการเรียนรู้เราสามารถเรียนรู้อะไรใหม่ๆได้เสมอ จากเรื่องราวแรงบันดาลจากพี่เปรมฮะ และวันนี้ก็เรียนรู้ร่วมกันไปกับสิ่งที่อยากรู้คือการร้องเพลงนั่นเองฮะวันนี้คนชนะหนึ่งคนเท่านั้นจะเป็นใครลุ้นไปพร้อมๆกันครับ สองคะแนนเพื่อตำแหน่งแชมป์คะแนนแรกจากครูสลาครับ วันนี้ฮะแชมป์ของเราตั้งรับการมาเยือนของครูเปรมฮะ ดูซิว่าใครจะออกนำไปก่อนฮะ และครูสลาคุณวุฒิ มอบคะแนนให้แก่ หนิงครับผม คะแนนต่อไปขอดูจากพี่ไทยครับ ถ้าเป็นชื่อของครูหนิงฮะเธอคือแชมป์สมัยที่สิบสามทันทีครับ ถ้าเป็นชื่อของพี่เปรมเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งต้องดูคะแนนสุดท้ายจากพี่เป็กกี้ศรีธัญญา จบตรงนี้ หรือเป็กกี้ต้องลงดาบสามพี่ไทยธนาวุฒิ มอบคะแนนให้แก่ หนิงครับผมแชมป์สิบสามสมัยจ้า ดูคะแนนพี่เป็กกี้ค่ะหนิงครับผมเป็นไงครับแมตช์นี้ครับครู
วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างคนเสียงเพราะและก็ร้องเพลงเป็นทั้งคู่เลยนะครับ จุดต่างอยู่ที่ คุณภาพความสมบูรณ์ของต้นทุน ซึ่งอย่างที่เล่าสู่ครูฟังว่าเหมือนเราไม่ค่อยได้ใช้ มันก็เลยสึกหรอไม่สมบูรณ์ พอเปรียบเทียบกับครูหนิงซึ่งร้องเป็นประจำก็เลยแตกต่างกันตรงนี้นะครับ อย่างไรก็ตามกิจกรรมที่ครูทำนี่น่ายกย่องมาก ครูหวังว่าคนที่ได้ดูรายการดวลเพลงชิงทุนวันนี้นี่จะได้เอาไปเป็น ต้นแบบในในการปรับใช้กับชุมชน หรือว่าในหมู่บ้านของตัวเอง ขอบคุณครูที่มาครับ ชื่นชมครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ไม่ใช่แค่เฉพาะคนในชุมชนเท่านั้นที่ครูเปรมจะสอนดนตรีให้ใครที่อยากไปเรียนอยู่ใกล้ๆไปได้เลย ติดต่อยังไงครับครูครับ
ไปที่ชุมชนอมรพันเก้าแล้วก็สามารถเรียนได้เลยทุกวันครับเปิดทุกวัน
ทุกวันเปิดทุกวัน
หรือว่ามีเบอร์โทรก็ได้โทรหาผมนะครับ
อ่าฮะ เบอร์
ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม สี่ สอง เก้า แปดครับ
วันนี้ขอบคุณที่มาร่วมรายการนะครับผมและวันนี้โรแลนด์เนเจอร์โค้ดมอบเงินทุนกำลังใจให้
ครับขอบคุณครับ
สามพัน บาทครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับทีมอาจารย์ครับ ครับวันนี้ขอขอบคุณรายการดวลเพลงชิงทุนนะครับที่ได้ให้โอกาสผมก็ทำเต็มที่แล้วครับแล้วก็ขอบคุณโรแลนด์เนเจอร์โค้ดครับที่มอบทุนให้ สามพัน บาทเพื่อที่จะนำไปพัฒนาชุมชนดนตรีต่อไปครับ
แล้วตอนนี้ถึงเวลาของแชมป์สิบสามสมัยกับวงล้อเงินทุน
เงินทุนในวงล้อสนับสนุนโดย เงินชัยโย สินเชื่อจำนำทะเบียน เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์ในสมัยที่ หนึ่งถึงเก้า แต่ถ้ารักษาแชมป์ได้ถึง สิบ สมัย จะมีช่องเงินรางวัล หนึ่งแสน บาทเพิ่มเข้ามาให้ได้ลุ้นกัน แต่ถ้าเป็นแชมป์ถึงสมัยที่ ยี่สิบ นอกจากจะได้เงินทุนสะสมไปในแต่ละรอบแล้ว จะได้รับแจ็คพอตเงินรางวัลที่สะสมคูณสอง และพิเศษไปกว่านั้นแชมป์ ยี่สิบ สมัยยังสามารถแข่งขันเพื่อรักษาแชมป์ต่อไปได้ นั่นหมายถึงมีสิทธิ์รับเงินสะสมได้อีกไม่อั้น
จาก ห้าพัน ถึง หนึ่งแสน บาทแชมป์สิบสามสมัยไปเท่าไหร่ดี
หนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งแสน
หนึ่งแสน
มา
หนึ่งแสน
หนึ่งแสน
ตอนนี้มีอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทฮะ ถือว่าเป็นแชมป์ที่ดวงดีระดับแนวหน้าเลยนะ ห้าหมื่นไปโอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้
โอ้ยสะสมเพิ่มอีก
ย
หนึ่งหมื่น บาทจ้า ทุนเดิมมีอยู่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาทวันนี้รับทุนใหม่อีก หนึ่งหมื่น บาททำให้ตอนนี้มีเงินทุนสะสมจากเงินชัยโยอยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทร้อนตังก็ยังชัยโย มา แต่ละเพลงนี่เป็นกอบเป็นกำ ติดตามการเดินทางของแชมป์และนักสู้ทุกคนบนเวทีนี้ได้หกวันต่อสัปดาห์ครับวันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลาหกโมงเย็นทางช่องวันสามสิบเอ็ดกับดวลเพลงชิงทุน
ขอเพียงแค่ฝันให้ไกล แล้วไปให้ถึงที่จุดหมาย โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว อย่าฟังคำคนอย่าสนใจใครอย่าเปลี่ยนแนว คนแน่แนวเท่านั้นผู้ชนะ